สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ บ้านผาเวียงนะครับผม ซึ่งตั้งอยู่ที่สูงมากๆเลยนะครับ ดูบรรยากาศครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นปุ้นนะครับดอยภูค้านะครับ ดูด้านล่างครับเป็นสวนข้าวโพดทั้งนั้นเลย นี่ผมขึ้นมาหากวางนะครับ แล้วผมขับรถมาเห็นต้นไผ่ต้นนี้นะครับ เหมือนมีแมงกวางอยู่ที่ปลาย นอปุ้นนะครับ นะครับ นี่ผมมาสำรวจ ตางอยู่นะครับ โหดูแล้ว น่าจะ เอายากมากๆเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองลงเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ น่าจะบ่ใหญ่ ตัวใดนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองเอาลงมาดูครับถ้ามันหายก็ถือว่าเสียดายมากๆเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมเอาลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นกวางปู้ตัวหนึ่ง กับกวางแม่นะครับโอ้โอ้บินบินบิน เป็นกวางแม่ตัวใหญ่มากครับท่านผู้ชมครับมันมีสามตัวนะกวางตัวน้อยแล้วก็แฮมตัวกวางแม่ตัวน้อยครับ หล่นไปหล่มหมดแล้ว กวางแม่ตัวใหญ่ครับ ตัวเต่าแม่งกวางแม่พันธุ์เลยนะโอ้ยหมด กวางแม่ตัวใหญ่ครับดูดูขนาด ปอๆกับกวางปู้เลย เห็นครับกวางแม่ตัวนี้ผมเก็บไปนะครับ กวางปู้ครับ นี่ครับ บางครับกวางตัวนี้ กล้องบ่โฟกัสว่ะ นี่นะครับผมใจได้อยู่ มันไข่บางครับ ตัวบ่ใหญ่นะแมงแดงครับ ใส่น้อยครับ เต่านิ้วโป้ง ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกวางที่ผมได้ในวันนี้นะครับตัวแรกนะครับเป็นตัวที่ได้ ระหว่างขับรถขึ้นมานะครับก็มันจับอยู่ที่ต้นไผ่นะครับก็เลย เขย่ามาครับก็ไม่ได้ให้คลิปไว้นะครับตัวนี้ครับ เขามันสั้นนะครับแต่ว่า มัน เขามันสั้นแต่ว่ามันเขามันฮึกมันหนานะครับ กำลังออกดินมาใหม่ๆนะครับดู ดูแชร์ครับแชร์อ้ามาก ดูปื้นครับปื้น ปื้นคมครับ กำลังออกมาใหม่ๆ ปื้นงอน สวยงามมากตัวแรกครับแต่ได้ถ้าเขามันยาวมันน้อยอาจจะ โอเคนะครับดูหน้าก็ หน้าหนาอยู่ มาดูตัว ที่สองนะครับที่ได้จากต้นไผ่ที่ถ่ายคลิปไว้ตัวนี้ ตัวนี้แมงไฟหัวแดงนะครับ หัวแดงแดง หน้าบางครับ ค่อยน่าจะบ่ค่อยทนนะตัวนี้ เหมือนตัวนี้ตัวนี้หน้าหนาหน่อย ฮึกหน่อย ตัวนี้บาง แล้วก็แฮมตัวหนึ่งเป็นกวางแม่นะครับ ตัวนี้ครับกวางแม่ ตัวใหญ่นะครับเป็นกวางแม่ตัวนี้ ดูอีตัวใหญ่นะครับผม ใหญ่ปอๆกับกวางปู้เลย ถ้า ขนาดก็คง เต่ามันกวางตี กวาง แม่พันธุ์ที่เขาขายกันครับตัวนี้ก็ ใหญ่อยู่นะครับกวางแม่ เทียบขนาดกับกวางปู้ก็ ใกล้เคียงกันอยู่ ถือว่าใหญ่นะ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปตามหากวางในวันนี้นะครับ ก็เป็นการสำรวจตีขึ้นมาแบบว่า มาดูเชิงก่อนนะครับก็ ลองหาไปเรื่อยๆนะครับก็ได้มามันกวางสองตัวนี่นะครับ เดี๋ยวไว้ประมาณ เดือนหน้านะครับจะขึ้นมาแหมกัมนะครับ ข้างหน้าจะมาหาแบบจริงจังนะครับตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วไม่ได้ห่อเข้าอย่างมาสักอย่างนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแต่อี้ก่อนนะครับก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับที่ดูนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ครับผมก็ขอตัวแบบว่าขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วปะกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ